คุณเคยรู้สึกไหมว่ากำลังถอยหลังเข้าคลองทั้งที่ทำตามกฎทุกอย่าง ทนทำงานหนักอดทนกับเจ้านายเพื่อเงินเดือนขึ้นปีละครั้ง อดออมประหยัดทุกทางเท่าที่จะทำได้ มันชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณกำลังทำงานกับระบบที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จทางการเงิน แต่บางอย่างไม่เข้าท่า กฎที่ว่านี้มันชักไม่ชอบกล ระบบต่างๆกลับล้มเหลว คุณชักหน้าไม่ถึงหลัง เรื่องก้าวไปข้างหน้าเหรอไม่ต้องพูดถึง เกษียณนะเหรอลืมไปได้เลย ทุกวันนี้ก็แค่รอดไปวันๆคุณอยากสร้างความมั่นคงทางการเงินและความมั่งคั่ง แต่มันก็ไม่เป็นผล แล้วที่เล่นตามกฎมาตลอด มันจะพาเราไปถึงไหน คุณก็ได้ ธุรกิจเครือข่ายอาจจะเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับคุณ ขอรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายที่ดีจากผู้ที่ให้ วี ซี ดี นี้แก่คุณ